สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนตกมาอีกแล้วนะคะ ก็ตกตอนบ่ายนะคะ ฝนก็ตกมานะคะ ตกมาอีกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า โอ้ นะคะ ฝนตก ฝนตกนะคะ ลมก็เริ่มมาอีกแล้วนะคะ ลมมาอีกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ดี ขออย่านะคะ ภาวนานะคะ ขอให้นะคะ อย่าลมแรงเลยนะคะ ถ้าลมแรงนะคะ ก็นะคะ จะสาดนะคะ เข้านะคะ ไปนะคะ ที่น้องทรัพย์มงคลอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เป็นกำลังใจให้นะคะ ครอบครัวนะคะ ของตาอวยนะคะ ทรัพย์มงคลต่อไปด้วยนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า ฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาไม่เป็นไรนะคะ กลัวแต่ลมนะคะ ถ้ามาทีไรนะคะ ลมมานะคะ อย่างแรงนะคะ ทุกทีด้วยนะคะ ก็กลัวนะคะ กลัวแต่กระท่อมเนาะนะคะ กระท่อมก็นะคะ ดูนะคะ ต้นก็เสาเล็กนิดเดียวนะคะ ต้นนะคะของก็เป็นเสาเล็กๆนะคะ เป็นกระท่อมนะคะ ที่หลับที่นอนนะคะ ของครอบครัวนะคะ ตาอวยทรัพย์มงคลนะคะ โอ้ นะคะ <coughs> จะรกรุงรังนะคะ ไปหน่อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็แคบนะคะ ที่ก็แคบเนาะนะคะ ฝนก็มาแล้ว ฝนก็มาแล้วนะคะ ดีนะคะ ก็ไม่มีลมนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ครอบครัวนะคะ ของน้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า เจ้าหมูตุ๋นนอนหดเลยนะคะ หมูตุ๋นนอนหดอะไรเนี่ย ฮะ หมูตุ๋นนอนหดอะไร นอน นอน นอนหดอะไรเนี่ย เนี่ย <laughs> หมูตุ๋นนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็จะเอาอาหารมาให้นะคะ หมูตุ๋นนะคะ ก่อนนะ ตุ๋นก็กินอาหารแล้วนะคะ นั่งกินนะคะ นั่งกิน กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ก็เป็นนะคะ เป็นอาหารนะคะ จากคุณแม่กิ๊กนะคะ ท่านได้มอบคะแนนมานะคะ ก็มาซื้อนะคะ อาหารนะคะ ให้หมูตุ๋นนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เมื่อเช้าก็ให้ทานข้าวนะคะ ตอนเที่ยงก็จะให้นะคะ หมูตุ๋นนะคะ ทานเป็นนะคะ อาหารนะคะ ก็ต้องมัดเขาเอาไว้นะคะ มัดหมูตุ๋นเอาไว้นะคะ ก็ปล่อยไม่ได้นะคะ ปล่อยนะคะ ไปนะคะ ก็ไปไล่นะคะ ไล่นะคะ ชาวบ้านเดินมาแถวนี้นะคะ ก็ไล่เขานะคะ ก็เลยนะคะ ต้องมัดเอาไว้นะคะ พอตกกลางคืนนะคะ ก็จะแก้น้องออกนะคะ จะแก้หมูตุ๋นนะคะออกนะคะ อีกสองตัวนะคะ จรจัดนะคะ ไม่รู้ไปทางไหนนะคะ เขาก็จะมานะคะ ช่วงเป็นระยะระยะนะคะ ก็จะมานะคะ ตอนนี้ก็ไม่เห็นเลยนะคะ ไม่รู้ไปทางไหนนะคะ เขาได้กิน พอได้กินเขาก็ไปนะคะ เขาก็ไม่ได้ไปมาอยู่นะคะ ประจำนะคะ ไม่ได้อยู่ประจำนะคะ จะแวะเวียนนะคะมานะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ไปทางไหนแล้วนะคะ หมาจรจัดน้อยนะคะ จะไปทั่วนะคะ ก็จะไปทั่วนะคะ ไม่เหมือนนะคะ ที่เราเลี้ยงนะคะ ไว้ประจำเหมือนหมูตุ๋นนะคะ ก็จะเลี้ยงไว้นะคะ เป็นประจำเนาะ เขาก็จะอยู่นะคะ เขาก็จะไม่ไปไหนนะคะ ฝากเป็นนะคะ ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ครอบครัวนะคะ มาอ้อนแล้วนะคะ มาอ้อนอะไรเนี่ยนะ มาอ้อนอะไรเนาะนะคะ สวัสดีครับก่อนเร็ว หมูตุ๋นหิวน้ำหรือเปล่าเนาะนะคะ เดี๋ยวนะคะ เอาน้ำให้หมูตุ๋น เป็นนะคะ ในคุเลยนะคะ กินน้ำเนี่ย ไม่หิวนะคะ ไม่กินน้ำนะคะ ตุ๋น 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 คันบอเนี่ย <laughs> อ้าว เดินมาหาแล้ว มองหานะ <laughs> จะเดินตามมานะคะ ไปนอนนะ ไปนอนก่อนเนี่ย ไปนอนก่อนแล้วนะคะ น้องก็มงคลนะคะ มงคลก็ยืนนะคะ ยืนทานนะคะ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้นะคะ เขาเรียกต้นอะไรเนาะนะคะ ยายก็นะคะ ไม่ค่อยรู้จักต้นเนาะนะคะ ไม่ค่อยรู้นะคะ ไม่แข็งภาษาไทยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยแข็งภาษาไทย ทรัพย์มงคล สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ มงคล หันดากให้อีกแล้ว ชอบให้แอบนะคะ ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบโชว์หน้านะคะ ชอบนะคะ ชอบนะคะ แอบนะคะ หันดากให้นะคะ อ่ะ สวยๆ เร็ว สวยๆ สวัสดีครับ ครับ สวยๆ ก่อน สวยๆ นะคะ สวยๆ เร็ว สวยๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จะโชว์นะคะ จะโชว์ห้าขาแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ ครอบครัวนะคะ น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ทรัพย์มงคลก็ตกมันอยู่นะคะ ตกมันอยู่นะคะ โอ้ตรงขมับนะคะ จะออกนะคะ ออกตรงขมับนะคะ ก็จะออกตรงขมับก่อนนะคะ ขมับก็บวมนะคะ ยังหอมองนะคะ เห็นมองนะคะ อยู่นะคะ เป็นนะคะที่ดำๆนะคะ นั่นเลยเขาเรียกนะคะว่านะคะ ตกมันนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็ จะคว้านะคะ จะคว้ามือมานะคะ ก็ต้องนะคะ ต้องยืดนะคะ ไกลนะคะ จากน้องนะคะก็เข้านะคะ ติดไกลนะคะไม่ได้นะคะ กินขมับนะคะ ก็ออกนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านู่นนะคะ มองไปนะคะเห็นนะคะ จุดดำๆนะคะ ก็เหมือนกับเขาเรียกว่านะคะมันนะคะ น้องก็ออกตรงขมับก่อนเนาะนะคะ จากนั้นก็ไปออกนะคะ ที่อวัยวะเพศนะคะของน้องนะคะ ก็พึ่งนะคะพึ่งนะคะออกนะคะเป็นครั้งแรกนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็ออกเป็นครั้งแรกนะคะ คันนะคะ ครั้งแรกก็ยังไม่รู้นิสัยนะคะทรัพย์มงคลว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ ต้องดูอาการนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ดูอาการนะคะทรัพย์มงคลนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เวลานะคะ จะอาบน้ำก็ต้องใช้สายยางนะคะ สายยางหรือนะคะ กินน้ำก็ต้องเอาสายยางนะคะ ให้น้องนะคะ ดูดนะคะ กินเองนะคะ จะเอานะคะ ตักไว้นะคะ เป็นถังนะคะ ใส่ไม่ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าใส่ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ดีนะคะ ที่ทรัพย์มงคลนะคะ ก็ยังนะคะ ยังรู้จักนะคะ ดื่มน้ำนะคะ กับสายยางได้นะคะ ชอบหันดากนะคะ เขาไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบโชว์ความหล่อนะคะ <laughs> ไม่ชอบโชว์นะคะ ความหล่อนะคะ ชอบโชว์นะคะ ดากนะคะ ไก่นะคะ ไก่ก็นะคะ จะวนเวียนนะคะ มาอยู่แถวนี้นะคะ จะคุยนะคะ คุยนะคะเคลียร์นะคะ ขยะนะคะไก่ โน่นนะคะ มองไปนะคะ จะเห็นขมับนะคะ ตรงขมับนะคะ น้องนะคะ จะดำๆออกมานะคะ โชว์หน้าหน่อยสิ โชว์ความหล่อบ้างสิคุณ อย่าโชว์แต่ดากนะคะ อย่าโชว์แต่ดากมากเลยนะคะ อ้วนนะคะทรัพย์มงคลก็อ้วนมากเลยนะคะ อ้วนมากนะคะ ก็นะคะจะให้น้องนะคะ ได้ทานอิ่มเนาะนะคะ ก็เลี้ยงนะคะ ไว้ก็จะต้องให้น้องได้อิ่มท้องนะคะ อิ่มท้องนะคะ วันนี้ก็อิ่มปื้อเลยนะคะ ท้องนะคะตึงมากเลยนะคะ ฝนนะคะ ฝนก็หยุดแล้วนะคะ ดีนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่มีลมนะคะ ไม่มีลมนะคะ ถ้ามีลมนะคะ ก็คงจะลำบากเนาะนะคะ เป็นกระท่อมแบบนี้นะคะ ถ้าลมพายุแรงนะคะ หนักนะคะ ก็นะคะ รับรองนะคะ ไม่มีเหลือนะคะ เป็นกระท่อมนะคะ รับรองไม่มีเหลือนะคะ เปิดไปหมดเลยนะคะ ก็ภาวนานะคะ อย่าให้ลมเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เทวดานะคะ ฟ้าดินนะคะ ก็อย่ามีลมมาเลยนะคะ ก็ปรอยๆ นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ยังตกปรอยๆ อยู่นะคะ ก็ภาวนาอย่าให้มีลมเลยนะคะ อย่ามีลมนะคะ ฟ้าร้องนะคะ ฟ้าแลบเลยนะคะ ฝนตกธรรมดาก็พอนะคะ ก็ยายก็ขอนะคะ สำหรับนะคะ ไลฟ์นี้นะคะ ยายก็ขออนุญาตนะคะ ลงไลฟ์นะคะ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆ ตาอวยทรัพย์มงคลครับ ต่อๆ สวัสดีค่ะ